สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้าง ช่วงนี้ลุงช้างก็จะอัด คลิปเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับ ก็ เครื่องรางของขลังอีก อันหนึ่งนะครับที่ ฮิตติดอันดับระดับประเทศนะครับก็ เอ่อ ไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่ ไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์อำเภอ ศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จริงๆ แฟนผมเป็นคนสงขลานะครับก็เคยไป บูชา ไอ้ไข่เมื่อ สักห้าปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ได้เช่ามา จากวัดนะฮะจากวัด ทำบุญกับวัดแล้วก็ได้ไอ้ไข่มาบูชานะครับ องค์ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็ทำบุญกับวัดไปนะครับ เป็นการ พัฒนา เงินทองที่ได้จากการเช่าบูชาก็เอาไปพัฒนาวัดตามตามเรื่องตามราวตามนโยบายของเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ ก็ได้มาก็ ก็ ไม่เคยมีปาฏิหาริย์อะไรในกับตัวนะครับก็ แฟนก็ไปธุระแถวนั้นก็เลยแวะ ที่วัด วัดเจดีย์นะครับวัดเจดีย์ ก็ช่วงนี้ผมก็อัดคลิปเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับ จะมี ของแปลกๆนะครับอย่างพระชัยวัฒน์หรือพระพระงั่งอะไรเงี้ยฮะนะครับ แหวนกระเบนอะไรเงี้ยก็อยู่ๆเมื่อวานเนี้ย นึกถึง จะเอา รูปไอ้ไข่ที่เราได้มานะ ได้มาแล้วก็ วางไปเรื่อยเปื่อยนะ ยัดไว้ตรงไหนก็ไม่ไม่ทราบนะครับ เมื่อวานนี้ขับรถไปธุระกันก็คุย ก็ถามแฟนว่าเอ๊ะไอ้ไอ้ไข่ที่ได้มาจะเอามาถ่ายคลิป เก็บไปที่ไหนก็ มันก็ไม่ไม่รู้หลงมือไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่สงขลาหรือติดตัวมาด้วยก็ไม่แน่ใจนะครับก็ จะขับรถไปธุระกันอยู่ๆในเก๊ะในเก๊ะก็เป็นเก๊ะรถก็จะมีเอกสารแกว่า ใบต่อภาษีจะมาเอาทะเบียนรถ พวกหลักฐานพรบประกันอะไรต่างๆแล้วก็ยัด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  เอกสารอะไรมาเวลาล้างรถที พระครงพระเครื่องก็ยัดนะกลัวเด็กล้างรถจะหยิบไป อืมภาษาผู้หญิงเขาก็ เกะกะลูกตาก็ อาจจะจัดระเบียบเกะรถก็เปิดมา <laughs> เปิดเปิดเกะเนี่ย โดยไม่ได้นัดหมายไอ้ไอ้ไก่ไอ้ไข่ไอ้ไข่ล่วงมาเลย ล่วงจากเกะรถเนี่ย ก็ไม่ได้งมงายไม่ต้องไม่ต้องผมไม่ได้ใช่คนงมงายแต่ว่าอาจจะเป็นเหตุบังเอิญนะ แต่ก็เลยเชื่ออยู่ๆผมก็อยากจะเอา ไอ้รูปไอ้ไข่รูปเนี้ยจะมาอัดคลิปนะอัดคลิปนะครับ ก็อยู่ๆล่วงจากเกะรถนะฮะ <laughs> ก็เลยเชื่อนะครับก็ ก็ศึกษาประวัติความเป็นมานะครับ ไอ้ไข่ก็เป็นเด็กวัดนะฮะเด็กวัดอ่า วัดเจดีย์อยู่ที่อำเภอศรีชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ เดิมทีเป็นวัดล้างนะครับวัดล้างประวัติเล่าขาน ติดต่อกันมาก็ เจ้าวาดองค์องค์แรกของวัดเจดีย์ก็คือ พระอาจารย์ทองนะครับพระอาจารย์ทองท่านก็ รุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวด ครั้งหนึ่งก็เคยมา เดิน ธุดงค์มามา ที่ เมืองหลวงสมัยนั้นก็คือพระนครศรีอยุธยานะครับ จากอยุธยาก็เดินกลับนะเดินกลับสมัยก่อน ทางเรือมั่งเดินเท้ามั่งนะครับก็มีเด็กวัดติดตามไป สองเอ่อสองคนนะครับก็ ก็เอาเด็กวัดหลวงปู่ทวดกลับอยุธยาก็มีเด็กวัดติดตามไปก็ไปฝากไว้ที่ พระพระอาจารย์ทองฮะเป็นเจ้าวาดวัด เจดีย์สมัยนั้นนะฮะ ก็เป็นก็คือในในว่าคือ เด็กวัดคนหนึ่งก็คือไอ้ไข่นะไอ้ไข่นะครับ เดิมอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้ฮะแต่ก็เป็นการเรียกขานกันต่อมา เมื่อหลวงพระเจ้าวาดชื่อที่ชื่อทองท่าน มรณภาพมาไอ้ไข่ก็เดินลงน้ำ ก็บอกอายุประมาณ แปดเก้า ขวบก็เดินลงน้ำแล้วก็หายไปเลยหายสับสูญไปเลยนะครับ แต่ก็กลายเป็นวัดล้างวัดล้างนะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ แต่คนแถวนั้นเขาก็ยังเห็นว่าเอ๊ะมีเด็ก มีเด็กมาวิ่งเล่นอยู่ในวัดเนี่ยนะฮะ ก็ เมื่อมีวัวมีควายหายนะครับ ก็มีผู้ใหญ่บ้านครับไปขอว่าเออ ไอ้ไข่เอ้ยมาช่วยเออ หาวัวหาควายก็เจอ ก็เป็นตำนานเล่าขานกันต่อๆมานะครับก็ มีทหาร ไปพักแรม นะครับพักแรมที่วัดก็ ช่วงนอนกลางคืนก็จะมีเด็กมาดึงขาดึงอะไรเนี่ย ทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนนะก็ ตอนเช้าทหารก็ถามคนแถวนั้นว่า เอ๊ะมีลูกหลานใครมาซุกซนวิ่งเล่นทั้งคืน แถวนั้นก็เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเด็กวัดที่ชื่อไอ้ไข่นะครับ ก็เป็นเป็นตำนานฮะเป็นตำนานนะครับ ต่อมาก็มีการ บนบานของต่างๆนะครับ เรียกจน บางคนก็ถูกหวยถูกค้าขายร่ำรวยนะครับแล้วแต่ จนมีฉายาว่าไอ้ไข่นะครับ ขอได้ไหว้รับฮะขอได้ไหว้รับโด่งดังฮะ ปัจจุบันนะก็ดูในช่อง YouTube ก็จะเห็นว่าที่กระจุดประทัดแก้บนนะ สูงพะเนินเป็นพะเนินทันทึกเป็นภูเขาอะไรนะเป็นภูเขาอะไรนะครับแล้วก็ อีกอันที่ไอ้ไข่ชอบแก้บนก็คือไก่ฮะ เพราะตอนเด็กๆที่อยู่วัดไอ้ไข่ก็จะเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่นะครับ ไก่ก็จะ เต็มอยู่ลานวัดเหมือนกันนะไข่ไก่แก้บนนะ นะครับเครื่องแบบทหารนะครับ เอ่อ หรือพวก รถพวกรถพวก รถของเด็กเล่นนะก็มีมากมายนะครับ การบูชาไข่ก็น้ำแดงกับขนมนะขนมขนมเปี๊ยะกับน้ำแดงนะครับ ก็เป็น อของที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับถามว่า ตรงนี้ก็เป็นเรื่องจิตวิทยาเหมือนกันนะครับถามว่าถ้าท่าน อยากถูก รางวัลที่หนึ่งเงี้ย ท่านขอไอ้ไข่แต่ท่านไม่ซื้อลอตเตอรี่ นะครับท่านไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยท่านไปขอไอ้ไข่ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มันก็เป็นไปไม่ได้นะ นะครับมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะถูกเพราะท่านไม่ได้ซื้อ นี่เป็นหลักให้คิดนะครับให้คิดว่า ไม่ได้สอนให้งมงายนะครับ หรือท่านอยากให้ทำมาค้าขาย แต่ท่านนอนตื่นสาย ไม่ขยันเกี่ยวกับงานการที่ท่านทำ มันก็ไม่มีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องประกอบกัน ถ้าท่านขอท่านต้องขยันหมั่นเพียรนะ เป็นเรียกว่าพลังจิตจิตวิทยา นะครับจิตวิทยาให้ เราได้สำเร็จนะครับ นะครับ คือเป็นหลักการว่า ไม่ให้งมงายนะครับไม่ให้ ไม่ได้สอนงมงายนะครับขออะไรเราก็ต้องทำมาหากินขยันในสิ่งนั้นนะครับ ถึงจะสำเร็จนะครับ นะครับก็ทางนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ ท่านใดไม่เชื่อก็กดผ่านนะครับกดผ่านนะครับ คนเรามีสองอย่างนะครับ แต่ถ้าท่านเชื่อศรัทธานะครับ ไอ้ไข่ก็จะอยู่ที่วัดเจดีย์นะครับวัดเจดีย์อำเภอศรีชนจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะเป็นรูปเอ่อเรียกว่าเป็นกุมารกุมารทองของทางใต้นะครับของทางใต้ เป็นรูปเด็กนะเด็ก ในรูปก็เป็นเด็กยืนแก้ผ้าพนมมือนะครับ นี่จากวัดเจดีย์เลยนะครับ คุณนายก็เช่ามาสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับประมาณห้าปีมาแล้วนะครับ ห้าปีมาแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องรางนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าขอไอ้ไข่แล้วไม่ทำหากินนะครับไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ นะครับก็เป็นหลักคิดเบื้องต้นนะครับ ฝากอีกคลิปครับจากช่องลุงช้าง แต่เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็แชร์ต่อได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ